กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี เสนอ เกษตรอุดร ออนทัวร์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนวลตองเชื้อวังคำนะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จากสำนักงานเกษตรอำเภอนายูง วันนี้นะคะ เกษตรอุดรออนทัวร์เราจะพาไปพบกับใครและที่ไหนนั้น ถ้าดูจากข้างหลังทุกท่านคงสงสัยแล้ว หรืออาจจะรู้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสถานที่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม นายไรศรีจำปาน้อยครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนาต้องครับ แล้วก็เป็นเจ้าของสวนเพชรอุไร
แม่ นางทองเพชรศรีจำปาน้อยค่ะ เจ้าของสวนทุเรียนเพชรอุไรค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นการที่อยากปลูกทุเรียนนะครับ ก็คือตอนแรกก็ ปลูกยางพารานะครับ แล้วก็พอช่วงนั้นก็ ข่าวเศรษฐกิจนะครับก็เกี่ยวกับทุเรียนว่าราคาดีก็ถึงอยากเปลี่ยนแปลงอาชีพนะครับ เพื่อวางอนาคตตอนเฒ่านะครับ เพราะว่ายางกรีดยางคือบ่ไหวก็เลย พากันตัดสินใจนะครับ มาปลูกสวนทุเรียนก่อนจะปลูกก็ใช้เวลาศึกษาอยู่พอสมควรนะครับ ไปดูงานหลาย ๆ ที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้ตะวันออกผมก็ไปนะครับ ช่วงสุดท้ายก็คือก่อนจะได้ปลูกทางเกษตรจังหวัดนะครับเพิ่นก็จับไปศึกษาดูงานอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่อำเภอ
ขุนหาญ
ขุนหาญนะครับ พาแม่บ้านไปนำหลังจากนั้นนะครับก็ได้สอบถามวิธีการปลูกนะครับว่า มันเป็นจั่งใดก็เลย กลับมาบ้าน ก็เลยได้มาตัดสินใจโค่น สวนยางออก ปลูกนะครับ ก็มอง ด้าน การตลาดนะครับ ทุเรียนก็ถือว่ามันเป็นตลาดที่ยังบ่ทันได้ หลายนะครับ แถวภาคอีสานเราช่วงก็เลยคิดว่ามันน่าจะ มีโอกาสตีตลาดได้ แล้วก็มีการทางส่งออกเขาก็ว่าส่งออกจีนออกหยังได้ ราคาอยู่นะครับช่วงนั้นก็100กับ200นะครับ ก็เลย คิดอยากปลูกนะครับ เพราะว่า ถ้าเราปลูกยางไปเรื่อยถ้าเฒ่ามากอะ ยางกรีดก็คือสิบ่ไหวนะครับ
กรีดบ่ไหวดอกค่ะ คันอายุหลายมาแล้วยางนี่เอาบ่ได้เลย
ก็เลยต้องตัดสินใจเฮ็ดสวนผลไม้ นะครับก็มองเห็นว่าทุเรียนน่าจะ เป็นพืชที่ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว เพราะว่าตอน ที่ไปศึกษาเขาว่า ภาคอีสานในหมอนทองจะเป็นพันธุ์ที่ปรับสภาพได้ดีกว่าพันธุ์อื่นๆครับก็เลยต้องตัดสินใจปลูกพันธุ์นี้ ครับอันก่อนที่สิ ได้มาเป็นลูกทุเรียนนะครับก็ขั้นแรกเราก็ก่อนสิเอาหมากกับผลมันนะครับ ก็มีการ ใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อบำรุงต้นนะครับ แล้วก็แต่งกิ่งนะครับ
เขาหนาโพดเขาหนาหลายก็เฮ็ดให้แดดบ่ส่อง แดดบ่ส่องแล้วก็ รักษายาก ต้องเฮ็ดให้ต้นโล่งค่ะ จั่งสิเป็นดอกเป็นหน่วยให้เฮาดก
แต่งกิ่งนะครับ ก็คือแต่งกิ่งที่มัน ซี้ลงข้างล่างแล้วซี้ขึ้นข้างบนนะครับ กิ่งแขนงมันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะ มีแต่แย่งอาหาร หมู่ซื่อนะครับ ก็เอาออกนะครับ สูตรปุ๋ยนะครับช่วงที่เราจะเอาผลจะเป็นพวกสูตร สะสมอาหารก็คือพวก824หรือว่า424นะครับ แล้วก็ผสมกับ อินทรีย์เคมีร่วมนะครับ สลับกันไปนะครับ
จ้ะ
ก็คือช่วง ใส่ก็ เดือนละ2 ครั้งนะครับ การใส่ปุ๋ยเพื่อสะสมอาหารแล้วก็เราก็ ตกแต่งกิ่งแล้วก็ฉีด ฮอร์โมนบำรุง นะครับทางใบ
ค่ะเราต้องเตรียมความพร้อมค่ะ
สะสมอาหารไว้เพื่อ
เตรียมความพร้อมให้ต้น
เตรียมให้เขาออกดอกออกผลนะครับ คือการดูแล หลังจากที่มันเกิดฟอร์มดอกนะครับ ก็มีการ ให้น้ำ งดน้ำนะครับ สลับกันไปนะครับ เพื่อบ่ให้มันเป็นยอดนะครับ ถ้าเบิ่งถ้ามันจะเป็นยอดจั่งซี้ ถ้ามันเป็นยอดเลยเราก็ต้อง ตัดออกนะครับ บ่ให้มันมี ยอดอ่อนนะครับช่วงที่เราสิเอา ดอกมันเพื่อมาเป็นผลนะครับเราต้องแต่งกิ่งออกบ่ให้มันเกิดยอดอ่อนแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบนี้จะบ่เกิดฟอร์มดอกมาให้เรา เป็นลูกได้เราต้องเอาออกนะครับให้ แล้วก็ช่วงนั้นก็คือควบคุมน้ำ บ่ให้มียอดอ่อนออกมานะครับ มันจึงจะสามารถออกดอกได้นะครับ นี่คือ จุดเริ่มต้นที่การที่จะทำลูกนะครับ งดน้ำ 7 วันถึง15 วันนะครับ เพื่อจะเอาดอกนะครับ หลังจากที่เราสะสมอาหารเพียงพอนะครับ แล้วก็จั่งสิออกมาออกลูกนะครับ การออกลูกนะครับเราก็ แต่ง ดอกนะครับ เพื่อว่าเราจะเอาเป็นช่วงระยะว่ากิ่งนี้เราจะเอาประมาณจักช่อจักช่อไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ การรดน้ำก็คือ วันเว้นวันนะครับก็ประมาณ5 ถึง 10 นาทีนะครับ ช่วงที่มันออกดอกนะครับจะรดมากบ่ได้นะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับก็ เพื่อ ให้มันสะสมอาหารไว้เพื่อจะมาเลี้ยงลูกนะครับ ระยะก็คือ15 วันใส่เทื่อหนึ่งนะครับ ผลผลิตปีนี้นะครับก็ บ่ ได้เท่าที่ควรปานใดนะครับ เพราะว่า มันประสบปัญหาเกี่ยวกับพวก ภัยธรรมชาตินะครับ ทั้งหนาวทั้ง ฝนนะครับ ก็เลยทำให้ ลูกร่วงนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ที่ขายไปนะครับ ก็ได้อยู่ที่ ประมาณ 3 ตัน หน่อยๆนะครับ รวมแล้วนะครับ แต่ในสวนก็ คาดว่าน่าจะยังอยู่ประมาณ จักตัน กว่านะครับ อันนี้คือ ประมาณคร่าวๆไว้ที่ยังเหลือในสวนนะครับ ปีนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 3-4 ตันนะครับ ที่ น่าจะได้เทียบกับปีที่แล้วต่างกันนะครับ เพราะปีที่แล้วนี่ ออก เป็นปีแรกทุเรียนออกปีแรกนะครับ ปีที่แล้ว แต่ว่าผลผลิตก็ได้ไป ตีตัวเลขกลมๆก็คือ 6 ตันนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ต่างกันทั้งราคานะครับ
จ้ะปีนี้ราคาก็บ่ดีเลยค่ะ
ราคา
ปีนี้ราคาก็ลดหลาย ปีกายนี้ได้ขาย 180 บาทค่ะ ปีนี้ได้ขายโลละ 100ค่ะ จ้า กับภาคภูมิใจอยู่ค่ะ ปลูกได้จนเป็นหน่วยจนได้ขาย บ่คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้นะคะ แต่ว่าก็พอควร สำเร็จแล้วภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยค่ะ
ครับ ตอนแรกก็ปลูกนะครับ ก็บ่คิดว่าจะได้ รับผลผลิตแบบนี้นะครับ เพราะว่าชาวบ้านบางคนเขาก็ว่าหาว่า บ้านะครับ ตัดต้นยางปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็เขาปลูกแรกๆ เขาก็จะบ่ถามว่างามบ่ เขาจะบ่ถาม เขามีแต่ถามว่าตายจักต้นแล้วนะครับ ตอนนั้นก็คือความมั่นใจก็ ยังบ่ทันมีนะครับ แต่พอการดูแลมาก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าการปลูกก็บ่มีการเสียหายนะครับ ก็ถือว่าเหลือทุกต้นนะครับ ปลูกก็เลย จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็ ถือว่าได้รับผลผลิต นะครับ ตามความตั้งใจไว้อยู่นะครับ แต่ว่าถึงว่ามันจะยังบ่ทันมากเท่าที่ควรนะครับ แต่มันก็เป็นเพิ่งได้เป็น 2 ปีนะครับก็ ถ้ามันอายุแก่ขึ้นไปน่าจะได้หลายกว่านี้อยู่นะครับก็ถือว่า เป็นอาชีพที่จะต้อง ขยายต่อไปอีกนะครับ เพราะ ตอนนี้นะครับก็ขยายไปอีก แปลงหนึ่งนะครับก็200 ต้นนะครับที่ปลูกนะครับ มองเบิ่งแล้วก็ ถือว่ามันก็ สบายไปคนละแบบกับยางนะครับยางเนี่ยเราจะ เหนื่อย เฮ็ดยามคืนแต่สวนเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆยามเว็นนะครับ แต่ว่าก็ มีปัญหาเกี่ยวกับโรคต่างๆนะครับ ที่เราต้องดูแลใจใส่ตลอดนะครับ สำหรับปลูกทุเรียนบ่คือยางปานใดนะครับ การดูแลใจใส่นะครับ แต่ก็ภาคภูมิใจครับที่ได้รับผลผลิตออกมาสู่ ให้พ่อแม่น้องบ้านเราได้กินนะครับ ทั้งได้ขายพร้อมนะครับ แล้วก็ได้ทำบุญไปนำนะครับจะเป็นความภาคภูมิใจอีก อย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามีผู้ชมอยากเข้ามาก็ติดต่อ ผ่านทางเพจหรือว่าติดต่อ โทรศัพท์โดยตรงเลยก็ได้นะครับ โทรศัพท์นะครับก็จะเป็น 0890635285 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 088428
0884281953 ค่ะ สองเบอร์จ้ะ โทรมาได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอนายูงนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่อุไรศรีจำปาน้อยนะคะ และก็คุณแม่ทองเพชรศรีจำปาน้อยนะคะ
จ้า
ในการให้ข้อมูลถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับทุเรียนหมอนทองในวันนี้นะคะสำหรับเกษตรอุดรออนทัวร์นะคะ ครั้งหน้าจะพาไปพบกับอะไรนั้นเชิญติดตามต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ